ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สติสุปีฏฐิตสูตร สูตรที่ว่าเดียวเรื่อง หวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งในการ ประพฤติปฏิบัติ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหรือภิกษุณี รูปใดรูปหนึ่ง เจริญ ธรรมให้มาก ซึ่งธรรมห้าประการ เธอพึงหวังได้ ผลอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ อรหัตผล ในปัจจุบัน หรือเมื่อยัง มีอุปทานเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี คือ 1. เข้าไปตั้งสติไว้ ในภายใน 2. พิจารณาเห็นกายว่าเป็นของไม่งาม ด้วยปัญญาเครื่องพิจารณาเห็น ทั้งความเกิดและความดับ แห่งธรรมทั้งหลาย 3. กำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหาร 4. กำหนดหมาย ความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง 5. พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ในสังขารทั้งปวง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 122 หน้าที่ 20 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา การประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นหลัก ในทางพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานั้นเน้นเรื่องการนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อทำให้กิเลส หมดไป จากจิตของผู้ประพฤติปฏิบัติ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีเพียงสองอย่างก็คือ การศึกษาพุทธพจน์ และการปฏิบัติวิปัสสนา ภาระสองอย่างที่ชาวพุทธ ควรจะตระหนักและนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลต่อประโยชน์ของตนเองในการนับถือพระพุทธศาสนา การนับถือพระพุทธศาสนา เราจะต้องเน้นเพียงสองอย่างนี้เท่านั้น และจะ ทำให้เราได้รับผลจากการ ได้นับถือพระพุทธศาสนา อาตมาภาพขอฝากข้อธรรมไว้เจริญ